สวัสดีครับ สวัสดีสหายทุกท่านนะครับ สวัสดีสหายสายเขียว สวัสดีสหายสายรบพิเศษ และก็สายมวยของเรานะครับผม สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ ที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ ก็ชวนพี่น้องชมบรรยากาศที่ทุ่งนาพาฝันยามเช้าๆ นะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 8 แล้วครับผม ตุลาคมนะครับพี่น้องนะ วันศุกร์ที่ 8 นะครับ ตุลาคมนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับพี่น้อง ทุ่งนาพาฝันก็ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศนะครับ ยามเช้าๆ นะครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้สัมผัสบรรยากาศ ชวนพี่น้องมาชมบรรยากาศที่ทุ่งนาพาฝันพี่น้องนะ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ สำหรับพี่น้องสหายทุกท่านนะครับ ที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่หรูหรานะครับ แต่ก็ยั่งยืนนะครับพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องชมบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ วันนี้จ่าไหวทุ่งนาพาฝันจะขออัปเดตนะครับ ทุ่งนาพาฝันนะครับ ยามเช้าๆ ให้พี่น้องได้สัมผัสนะพี่น้อง ชมบรรยากาศนะครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับ ที่ทุ่งนาเถียงนาน้อยแล้วครับพี่น้องเนาะ คนที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะครับ และบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ ลมหนาวจะค่อยวอยๆ แล้วนะพี่น้องเนาะ ใกล้จะหันหน้าขึ้นสู่อากาศหนาวแล้วพี่น้องเนาะ ลมนะพี่น้องนะ ให้พี่น้องสัมผัสบรรยากาศนะพี่น้องเด้อ สัมผัสบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศยามเช้าๆ ที่ทุ่งนาพาฝันนะครับ สำหรับสหายทุกท่านที่ชอบความเป็นธรรมชาติก็ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ ถ้าท่านจะไม่อยากพลาดคลิปดีๆ นะครับ มีทั้งโหดมันฮานะพี่น้อง แล้วก็เต็มไปด้วยสาระนะครับ ที่ทุ่งนาพาฝันนะครับพี่น้อง ชมบรรยากาศยามเช้าๆ สักนิดนึงนะครับพี่น้อง แล้วก็ดูคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ จะให้ชมบรรยากาศนะครับ แค่นะครับ ชมบรรยากาศความเป็นธรรมชาตินะครับ ที่ทุ่งนาพาฝันนะครับเรานะครับ ทุ่งนาพาฝันของเรานี่ก็เริ่มนะครับ ทำนะครับ เริ่มทำตามรอยพ่อนะครับ ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ เพิ่งทำได้ 1 ปีนะครับ เพราะว่าเจ้าของทุ่งนาพาฝันคือจ่าสิบเอกไสว ไกรศรีนี่ก็ early ตัวเองออกมานะ เพียงอายุ 17 เอ้ย 47 ปีนะพี่น้อง ถ้าจะรอ 60 ปีก็คงจะไม่มีแรงที่จะทำนะครับ ไม่มีแรงที่จะจับจอบนะพี่น้อง ก็เลยนะครับ early ตัวเองออกมานะครับ พี่น้อง แล้วก็มาเดินตามรอยพ่อนะครับ เดินตามรอยพ่อนะครับ ตามศาสตร์พระราชานะครับ พ่อหลวงนะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ องค์พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เขาท่านได้คิดไว้แล้วนะครับว่า เราเป็นลูกของท่านเราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แค่เพียงเราทำตามรอยพ่อนะครับ ทำตามพ่อนี่นะครับ รับรองนะครับ ไม่มีการนะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ พี่น้อง ให้ชมบรรยากาศนะครับยามเช้าๆนะครับ ตอนนี้อยู่เป็นลักษณะของนะครับ ที่พักนะครับ พี่น้องนะที่พักหรือบ้านผมเรียกว่าเถียงนาน้อยแหละครับ พี่น้องนะเถียงนาน้อยผมนี่ก็จะทำ ลงไปใน ทำไป ยืนทำเข้าไปใน บ้านผมเรียกว่างานหน้าแหละพี่น้อง เรียกว่างานหน้าแหละพี่น้อง แต่ก็ทำหน้าอยู่เหมือนกันนะพี่น้อง ทำเป็น สมัยก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาโล่งๆไม่มีอะไรนะครับ พี่น้อง ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ว่า จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนี่รักธรรมชาตินะครับ ก็มาปรับ เปลี่ยนนะครับ พื้นที่นานะครับทำนาทำเชิงเดี่ยวก็เปลี่ยน มาทำเดินตามรอยพ่อปลูกพืช3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ตามรอยพ่อนะครับพี่น้อง เดินตามรอยพ่อ นะครับ แต่ก่อนเป็นทุ่งนาธรรมดา แต่เดี๋ยวนี้ก็มาปรับพื้นที่ขุดโคก ขุดหนอง ขุดนานะครับ ขุดโคกหนอง มีโคกมีหนองมีนานะครับ มีโคก มีหนองมีนานะครับ แล้วก็โคกนั้นก็ใช้ไว้ทำนะครับ ไว้ปลูกต้นไม้นะครับ นาก็นะครับ นาก็มี ข้าวนะครับ ข้าวก็ไม่ปลูกไว้แค่พอกินนะพี่น้องนะปลูกไว้แค่พอกินนะ ข้าวปลูกไว้แค่พอกินนะครับ หนองก็มีปลาพี่น้องหนองก็เลี้ยงปลาใช้เลี้ยงปลาปศุสัตว์แล้วก็มีปศุสัตว์นะครับ พี่น้องนะ นี่ต้นพยุงปลูกไว้แค่ปีเดียวพี่น้องนะพยุงนะครับ แถวนี้นะครับ สถานที่อยู่ที่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับศรีสะเกษนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องถ้าพี่น้องท่านใดสนจิตสนใจนะครับ อยากจะชมบรรยากาศนะครับ ของจริงนะครับ ก็ มาได้ที่อำเภอน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษนะครับโอ้โหพี่น้องนี่ต้นกันเกลาเด้อพี่น้องเด้อ กันเกลานี้นะครับ กระเจียวนะครับกระเจียวหวานนะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็นะครับคลิปนี้ก็จะต้น จามจุรีนะครับจามจุรีนะครับโตเร็วนะครับไว้ทำเป็นร่มนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่เอาอะไรไว้มากมายให้พี่น้องดูในบรรยากาศที่ทุ่งนาเฉยๆครับพี่น้องที่ทุ่งนานะครับ ถ้าท่านใดที่นะครับสนจิตสนใจนะครับ อย่าง FC ทุ่งนาพาฝันก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูบรรยากาศธรรมชาติอีกนิดนึงนะครับ ทุ่งนาพาฝันของเรานะครับ ในน้ำนะครับมีปลานะครับ ในน้ำเราก็เลี้ยงปลาปศุสัตว์นะครับนะ ก็มีกบนะครับ เลี้ยงกบนะครับ กบเลี้ยงในกึ่งธรรมชาติพี่น้องเด้อ กบเลี้ยงกึ่งธรรมชาติเด้อพี่น้อง กึ่งธรรมชาติเด้อพี่น้องนะ แบบเขาจะอยู่แบบธรรมชาติเลยพี่น้องนะ กบอยู่นี่มีประมาณ 200 กว่าตัวเลยพี่น้อง แต่ตัวเขาใหญ่ๆ มาก เลี้ยงไว้เพื่อที่ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ขอบรอบนอกก็จะมีปลาพี่น้อง น้องมีปลานะครับ ปลากินพืช เลี้ยงปลากินพืช เลี้ยงปลากินพืชพี่น้อง ในน้ำเราก็จะมีปลานะครับ ในนาเราก็จะมีข้าวนะพี่น้อง ทุ่งนาพาฝัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ทุ่งนาพาฝันเด้อพี่น้องเด้อ จ่าไหวทุ่งนาพาฝันกดนะครับ ไปที่ช่อง YouTube นะครับ เผื่อจะได้ติดตามนะครับ ทุ่งนาพาฝันว่าความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับคลิปนี้จ่าไหวก็นะครับ จะยุติคลิปไปเพียงแค่นี้ แล้วก็โปรดอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ